สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแจกผล ผลอะไรวะ ผลแมมมอธนะครับผม โอ้โห แหลกชิบหายเลย ผลแมมมอธนะครับเนี่ย แจกจริงนะครับผม มันถือได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปโลก 2 อยู่นะครับผม เดี๋ยวเก็บ มันคือผลแมมมอธของแท้แน่นอนนะฮะ นี่ผล รู้สึกว่าเหมือนขาดไปสักผลใดผลหนึ่งอะ น่าจะครบอยู่มั้ง สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับ ก็ทำกิจกรรมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซผมไว้ให้นะฮะ สำหรับข้อมูลติดต่อนะครับผม สำหรับใครอยากได้นะฮะ แล้วก็สามารถเข้าไปใช้บริการเพจเราได้เลยนะครับผม บริการฟาร์มเงินม่วงและบริการฟาร์มเงินเขียวนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย หายตัว